สวัสดีครับมาต่อกันอีกคลิปนะครับ สำหรับคลิปที่แล้วเราเปลี่ยน pressure switch ไปแล้วนะครับมาคลิปนี้เราก็ จะมาเปลี่ยนซีลซีลคอท่อส่งน้ำนะครับ คือน้ำมันหยดนะครับ ก็จัดการถอดน็อตนะครับขันน็อตออกนะครับน็อตที่คอท่อนะครับแล้วก็น็อตที่ ยึดยึดแป้นที่ต่อทางน้ำเข้านะครับต้องถอดหมดนะครับตรงนี้แล้วก็ต้องคลายน็อตต้องคลายน็อตมอเตอร์ด้วยเพราะว่ามัน คือมันมันถอดออกไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นเดือยเดือยสอดเข้าไปข้างในนะครับมันจะต้องยก ยกยกตัวปั๊มขึ้นมานิดนึงประมาณประมาณสักครึ่งเซนนะครับเนี่ยครับ ถอดออกมาก็สภาพอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือของเก่าเนี่ยมันเป็นสนิมนะครับเป็นสนิมแล้วก็ลูกยงลูกยางเนี่ยมันมันอ้าหมดแล้วนะครับต้องเปลี่ยน ก็คือ ตอนแรกคิดว่ามันเป็นที่ตรงนี้นะครับก็เราก็เลยเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนที่ ตรงนี้นะครับตัวมันจะเป็นซื้อมาจาก Lazada นะครับ ได้มาใหม่ก็จะมีลูกยางมีตัวแป้นคอแล้วก็มีซีล ซีล ซีลเป็นคล้ายๆซีลเหล็กนะครับแล้วก็จะมีลูกยางอีกอันหนึ่งอันนี้ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ มาเช็คดูความเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไอ้แป้นแป้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะถอด ถอดเปลี่ยนเลยนะครับเพราะว่าตอนที่ซื้อมาเนี่ยมันเขามีแป้นมาด้วยนะครับ มันก็จะมีลูกยางนะครับ โอลิงนะครับลูกยางโอลิง ของของเก่าเนี่ยมันตายแล้วนะครับก็คือมันมันแข็งแล้ว มันแข็ง แล้วก็ตัวอีกอีกตัวหนึ่งที่มันเป็นแป้น ก็น็อตก็เป็นสนิมแล้วนะครับ น็อตเป็นสนิมที่แป้นจริงๆใช้ตัวเดิมก็ได้นะ ถ้าไม่อยากเปลี่ยนแต่ว่าไหนๆเราสั่งมาแล้วนะครับก็ เอาเอาเปลี่ยนใหม่ทั้งชุดเลย ก็มี ชุดใหม่ที่สั่งมานะครับก็จะมีแป้นแป้นรองด้านล่างนะครับ แป้นรอง แล้วก็มีโอลิงหนึ่งตัวแล้วก็มี อันนี้เป็นซีลซีลเหล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวซีลเหล็กมันจะมีมันจะมี ลูกยางทั้งสองฝั่งนะครับใส่ฝั่งไหนก็ได้กลับกันก็ได้ นี่ครับ สภาพของเก่านี่คือเย็นมากคือ ไอตัว ตัวลูกยางมันมันเยินแล้วนะครับคือมันบิดงอไปหมดแล้วผิดรูปไปหมดแล้วเพราะว่า ไอตัว เหล็กตรงกลางนะครับมัน เหล็กตรงกลางมันไอ้นี่มันเป็นสนิมนะครับ มันก็เลยทำให้ลูกยางเนี่ย ล่อนล่อนออก แต่นี่ดูของใหม่ของใหม่ก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับมีลูกยาง สองฝั่ง แล้วก็มีแผ่นแผ่นโลหะตรงกลางนะครับ วิธีวิธีประกอบก็คือใส่ใส่ลูกยางลงไปก่อนนะครับใส่ลูกยางลงไปก่อนแล้วก็ แผ่นซีลตามอีกทีหนึ่งใส่แบบนี้นะครับแล้วก็ไปสวม สวมกับตัว ตัวคอท่อนะครับ สวมลงคอท่อ นี่ครับต้องเอาเอาตัวแป้นอะใส่ลงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยลูกยางนะครับแล้วก็มันจะ ฟิตนิดนึงมันจะแบบเพราะว่ามันมันต้องการความแน่นนะครับ เพราะว่าเวลาตอนเราขันน็อตอัดเข้าไปเนี่ย คือลูกยางมันจะเต็มเต็มเต็มเบ้าพอดีนะครับก็ทำให้ น้ำมันไม่รั่วนะครับ ฝั่งฝั่งเนี้ยมันเป็นฝั่งน้ำเข้านะครับมันจะไม่ค่อยมีแรงดันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าแรงดัน แรงดันที่มาจากถังเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ วิธีประกอบก็เหมือนเดิมครับถอดออกมายังไงก็ประกอบแบบนั้นเลย คลายคลายคลายน็อตมอเตอร์ ก่อนนะครับแล้วก็ยกยกขึ้นนิดนึง คลายทั้งสองฝั่งนะครับแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีเครื่องมือนะครับผมคลายได้ฝั่งเดียวแต่ก็มันก็มันก็พอใส่ได้นะครับ ก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะครับถอดออกมาแบบไหนก็ ประกอบกลับเหมือนเดิม ตอนแรกคิดว่า มัน ตอนแรกคิดว่ามันน่าจะหายนะครับเพราะว่าผมดูแล้วเพราะเห็นมันเป็นสนิมเป็นอะไรอย่างงี้ ปรากฏว่าประกอบกลับเรียบร้อย ไม่หายนะครับ ไปขัดดูอีกที สรุปว่า ไปไล่ดูอีกทีก็คือสรุปว่าตรงคอท่อแตก คอท่อส่งน้ำขึ้นไปเนี่ยไอตัวเนี่ยครับตัว ตัวส่งน้ำขึ้นไปเนี่ยที่รับน้ำมาจากถังนะครับเข้ามาตัวนี้แล้วก็ ส่งน้ำขึ้นไปดูดน้ำขึ้นไป ตรงคอพอดีเลยนะครับตรงมุมพอดีเลยมันแตกนะครับนั่นมันน่าจะเกิดจากอายุการใช้งานคงมันคงกรอบอะครับมันก็เลยทำให้น้ำมันสามารถซึมออกมาได้ ก็เลย ใช้วิธีขันขันไปแบบไม่ให้มันแน่นมากนะครับ เพื่อไม่ให้รอยแยกมันปริออกมันก็เลยน้ำก็จะยังหยดอยู่แต่ว่าหยดน้อยลง สุดท้ายก็คงต้องต้องซื้อคอท่อมาเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็คือเราก็ได้เปลี่ยนซีลไปด้วยก็ไม่เป็นไรก็ใช้กันอีกยาวๆ เดี๋ยว ต่อไปก็อาจจะซื้อคอท่อนะครับคอท่อตัวที่ส่งน้ำขึ้นไปเนี่ยมาเปลี่ยนใหม่ นี่ก็เป็น ประสบการณ์ง่ายๆนะครับ วิธีการซ่อมปั๊มน้ำจริงๆอะไหล่ทุกตัวในปั๊มเนี่ยมันมีมันมีหมดนะครับมีขายใน Lazada มีมียันชุดข้างบนเลยนะครับชุดปั๊มชุดอะไรเนี่ยมีหมดเลยอยู่ที่ว่าเราจะสั่งอะไรมาเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ก็สั่งมาเก้าสิบกว่าบาทนะครับเป็นบางร้านนะบางร้านก็ขายร้อยกว่าบาทอันนี้แล้วแต่ร้านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ อชอบก็กดไลค์กดถูกใจให้ผมด้วยละกัน มีคำถามอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้นะครับ ถ้าตอบได้เดี๋ยวผมจะตอบให้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ